คุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ที่ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับท่านสมศักดิ์
นะครับ เนื่องในวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับเป็นวัน
ก็ โอกาสนี้ท่านกล่าวเปิดงานนะครับ
ครบรอบ
แล้วก็ขอบคุณ
นะครับ ของการจัดตั้งสมาคมของเรานะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนที่ร่วมการทำงาน อย่างหนักกันมา
เป็น
ตลอดหลายสิบปี
ปีที่ 59 แล้ว
นะครับ
นะครับผมขอถือโอกาสนี้
ก็ยินดีครับที่จะให้ความร่วมมือกับ
ขอ
พี่น้องสื่อมวลชนทุกด้าน
อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
ทั้งกล่าวไว้ก็ทิ้งท้ายไว้ด้วย
ขอได้โปรด พระราชทานพรประทานพรให้การดำเนินงานของสมาคมของเราแห่งนี้นะครับซึ่งประกอบด้วยอีกหลายๆส่วน
ก็ กล่าวอวยพรนะครับในโอกาส
นะครับที่เป็นผนึกกำลังร่วมกันอย่างนี้
ครบรอบครับวันก่อตั้งสมาคม
นะครับขอให้ สำเร็จเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ทุกประการ
13 ธันวาคมนะครับ
นะครับขอให้
ตามแนว13ธันวาคม 2508
พี่น้องทุกท่านของสมาคมนะครับให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
ครบรอบ 59
ทำงานกันอย่างมีความสุข
ก็
และสนุกต่อการทำงาน
ถือว่าเป็นปีเดียวกับผมนะครับ
นะครับขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
สมาคมก่อตั้งปลายปี
นะครับ แต่ก็เต็มไปด้วยพลังในการทำงานเพื่อสังคม
เดือนมกราคม
และประเทศชาติต่อไป นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอรวมใจพวกเราทุกๆคน ร่วมกันเปิดงานวันรวมน้ำใจ ไว้ในคำขอบคุณณ บัดนี้ครับครับขอกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ ก็จะร่วมกัน
รายชื่อไปนะคะ เป็นเซตละ 5ท่านนะคะเพื่อจะได้ถ่ายภาพกับท่านรัฐมนตรีจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ
ต่อไปเป็นการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณครับให้กับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยครับ ก็มีท่านนายกอนันต์
6นะคะท่านแรกนะคะท่านพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่วันนี้ท่านติดภารกิจนะคะ
แรกเป็นท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ติดภารกิจครับ
ท่านก็เลยได้มอบให้ท่านพลตำรวจตรี
เอก
พิทักษ์อุทัยธรรมรองผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้แทนรับมอบโล่เกียรติคุณในครั้งนี้ค่ะ
ต่อศักดิ์ ครับ
สำหรับท่านผบ.ตร.นะคะท่านก็รับราชการตำรวจมาอย่างยาวนานแล้วก็ได้ทำหน้าที่สมกับคำว่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์และควรค่าอย่างยิ่งกับคำว่าขอบคุณค่ะ ถัดไปนะคะคุณสิริพรกระจ่างล่าผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะจะขึ้นรับโล่เกียรติคุณครั้งนี้สำหรับมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะก็ถือว่าเป็นองค์กรสาธารณกุศลก่อตั้งมานานกว่า109
ขอครับคุณพรกระจ่างล่าครับ เป็นผู้แทนจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งครับ
ปีแล้วนะคะให้ความสำคัญในการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์บำรุงสุขแก่เพื่อนมนุษย์ทั้งด้านสังคมสงเคราะห์แล้วก็ด้านบรรเทาสาธารณภัยต่างๆเป็นที่ประจักษ์นะคะอีกหนึ่งองค์กรค่ะที่ควรค่าได้รับคำว่าขอบคุณ ถัดไปนะคะคุณพรอรัญสุวรรณพลายค่ะกรรมการและเหรัญญิกของมูลนิธิพลังงานสะอาดเพื่อประชาชนนะคะจะขึ้นรับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้นะคะซึ่งมูลนิธิพลังงานสะอาดเพื่อประชาชนก็ถือว่าเป็นหน่วยงานอิสระนะคะที่ไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรก่อตั้งโดยกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็สนับสนุนและส่งเสริมช่วยเหลือภาครัฐและเอกชนตระหนักและเข้าใจถึงประโยชน์การใช้พลังงานหมุนเวียนทดแทนจากพลังงานของฟอสซิลนะคะอีกหนึ่งองค์กรค่ะควรจะได้รับคำว่าขอบคุณจากประชาชนเช่นกันค่ะ นะคะนายแพทย์คณัฐครุฑกูลค่ะประธานมูลนิธิเพื่อสังคมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับมูลนิธิเพื่อสังคมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมก็เป็นหน่วยงานไม่แสวงหาผลตอบแทนที่เน้นสร้างสังคมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็สร้างสังคมที่มีสุขภาพดีผ่านการจัดกิจกรรมที่หลากหลายนะคะดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรังด้วยนะคะนี่อีกหนึ่งองค์กรนะคะที่ควรได้รับคำว่าขอบคุณค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ
ท่านที่ 5 ครับ
นายมงคลบางประภาค่ะประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนะคะก็จะขึ้นรับโล่เกียรติคุณเช่นกันสมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยก็เป็นองค์กรวิชาชีพสื่อสารมวลชนของไทยประกอบด้วย
มงคลบางประภาครับ ประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยครับ สมาพันธ์องค์กรวิชาชีพสื่อสารมวลชนนะครับที่รวบรวม
12 สมาคมสื่อหลักค่ะที่ดำรงยึดมั่นจิตวิญญาณของสื่อมวลชนทำหน้าที่บนฐานจริยธรรมจรรยาบรรณสมควรได้รับคำว่าขอบคุณเช่นกันนะคะ
สมาชิกสมาคมสื่อหลักนะครับซึ่งสมาคม สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยของเราก็เป็น หนึ่งในสมาชิกด้วยนะครับ 12 สมาคมสื่อนะครับ
ทั้ง5ท่านนะคะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันกับท่านประธานแล้วก็ท่านนายกอนันต์เลยค่ะเชิญค่ะ
ร่วมกัน
ขอบคุณนะคะแล้วก็แสดงความยินดีกับ ทุกคนนะคะที่ได้รับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้นะคะลำดับถัดไปเลยนะคะที่จะขึ้นมารับโล่เกียรติคุณค่ะ คุณธานีลิมปนารมนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัท CPALL จำกัดมหาชนนะคะสำหรับบริษัท CPALL จำกัดมหาชนร้านสะดวกซื้อภายใต้เครื่องหมายการค้านะคะที่เรารู้จักกันดีว่า 7-Eleven ค่ะก็ในไทยนี้ได้สร้างคุณค่ารวมเกิดขึ้นในสังคมอย่างวงกว้างทีเดียวส่งเสริมและสนับสนุนให้คนในสังคมเป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขสร้างสังคมที่ผาสุกนะคะเช่นกันนะคะควรได้รับคำว่าขอบคุณค่ะ ถัดไปนะคะนางสาวชัญรัตน์พิราวัฒน์ค่ะผู้จัดการทั่วไปอาวุโสของบริษัท CP RAM จำกัดก็จะขึ้นรับโล่เกียรติคุณนะคะสำหรับบริษัท CP RAM จำกัดก็เป็นผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทานมาอย่างยาวนาน 35 ปีแล้วนะคะที่เน้นความปลอดภัยทางอาหารความมั่นคงทางอาหารและความยั่งยืนทางอาหารตั้งแต่กระบวนการผลิตจนกระทั่งส่งสินค้าถึงมือลูกค้านะคะดูแลประชาชนอย่างดีมากๆนะคะก็ควรค่ากับคำว่าขอบคุณเช่นกันค่ะ ถัดไปนะคะดร.ทวีศักดิ์บรรลือศิลป์ค่ะผู้จัดการกิจกรรมองค์กรและรัฐกิจสัมพันธ์ของบริษัท ExxonMobil จำกัดนะคะก็จะรับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้นะคะสำหรับบริษัท ExxonMobil จำกัดที่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นเวลานานกว่า1ศตวรรษแล้วนะคะที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนประเทศไทยโดยการจัดหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่คนไทยมากว่า130 ปีแล้วค่ะแล้วก็ช่วยสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนจึงควรค่าแก่คำว่าขอบคุณเช่นกันค่ะ ถัดไปนะคะคุณขจรศักดิ์จิ
สี่ครับ
ระรัจรัตธรนะคะกรรมการผู้จัดการของบริษัทถาปนินจำกัดจะขึ้นรับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้สำหรับคนไม่มาดิฉันจะข้ามเลยนะคะ ไม่มานะคะ ถัดไปนะคะก็เป็นกลุ่มบริษัท BJC Big C นะคะบริษัทเบอรี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนหรือว่า BJC เป็นตั้งต้นไม้ใหญ่นะคะที่เจริญเติบโตนะคะแล้วก็ให้โอกาสสังคมอย่างยั่งยืนต่อเนื่องมาอย่างยาวนานกว่าศตวรรษแล้วนะคะมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนพัฒนาการเติบโตความมั่งคั่งของเศรษฐกิจนะคะวันนี้คุณวิภาดาดวงรัตน์นะคะรองประธานกรรมการบริหารคนที่1ของบริษัท Big C Super Center จำกัดมหาชนกลุ่ม BJC Big C จะขึ้นรับโล่เกียรติคุณครั้งนี้ค่ะ
สี่ครับ
ค่ะเชิญทั้ง4ท่านถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานก่อนนะคะรวมทั้งท่านนายกอนันต์ค่ะ ค่ะขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโล่ในครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเห็นไหมคะเราพูดขอบคุณจนเป็นนิดเลยนะคะยังมีอีก2ท่านค่ะเดี๋ยวนะคะท่านรัฐมนตรีใช้งานท่านเยอะหน่อย ลำดับถัดไปนะคะดร.อภิชาระยับศรีค่ะที่ปรึกษาสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยนะคะที่จะขึ้นรับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าท่านเองได้สนับสนุนกิจกรรมของสมาคมด้วยดีเสมอมานะคะตลอดระยะเวลานับ10ปีและปัจจุบันก็เป็นนายกสมาคมชาวศรีสะเกษด้วยนะคะดูแลสมาชิกและกิจกรรมของสมาคมเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะนะคะก็สมควรกับคำว่าขอบคุณเช่นกันค่ะ ค่ะถัดไปนะคะดร.ธนันวรุษ ลิ้มทรงพลดนะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะจะขึ้นรับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้นะคะซึ่งท่านเองก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นด้านส่วนตัวหรือว่าภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบโดยเฉพาะงานช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนรวมถึงช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆจึงนับว่าเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะควรค่ากับคำว่าขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีนะคะก็คือนายเกรียงกันจินันท์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นเองค่ะ ถ่ายภาพหมู่เลยนะคะ ขอบคุณนะคะลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวท่านนายกอนันต์นินมานนท์จะมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานด้วยค่ะ เอาถ่ายรูปกรรมการก่อนใช่ไหมคะเชิญกรรมการ ค่ะ ค่ะ
ได้ไหม 70ขึ้น พิธีกร บุคลากรสำคัญ ว่าจะเป็นต้น พี่น้องอยู่ไหน
ขอบคุณค่ะลำดับถัดไปนะคะนายนานินมานนท์นายกสมาคม จะมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ท่านเสียสละเวลาของท่านมาร่วมนะคะในวันขอบคุณของเรารวมน้ำใจไว้ในวันขอบคุณนะคะวันขอบคุณสังคมนะคะก็จะ ตระหนักไว้ว่าทุกวันที่ 13 นะคะธันวาคมของทุกๆปีก็จะเป็นวันขอบคุณสังคมนะคะที่ทางสมาคมเราเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะแบบนี้ค่ะปีนี้ปีแรกที่การนำร่องกันนะคะทำให้เห็นชัดเจนนะคะแล้วก็เชื่อว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยมันก็อยู่ในหัวใจทุกคนอยู่แล้วนะทำอะไรเราก็ขอบคุณนะคะเพื่อนไหว้วานเพื่อนแล้วก็ขอบคุณนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าดีเราก็ขอบคุณได้ทุกอย่างนะคะ ระหว่างนี้นะคะ อาจจะจัดโต๊ะนะเดี๋ยวเราจะมีเสวนานะคะเป็นหัวข้อที่มีชื่อว่าทำไมต้องมีวันขอบคุณสังคมนะคะซึ่งทุกคนก็จะมีส่วนร่วมด้วยนะคะสามารถที่จะ สอบถามนะคะเป็นคำถามที่อยากจะถามเพราะว่าวิทยากรของเราวันนี้นะคะ3ท่านค่ะดร.
น่าสนใจครับกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นการจัดเสวนานะครับ